เดี๋ยวเรามีอีกที่หนึ่งที่เราน่าจะไป นะครับ
พาไปดูวิวค่ะ
ไปชมวิว ดูดิ มีทะเล มีเขา
แล้วปออยู่ไหนล่ะคะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน
มันไม่หาไม่เจออ่ะ หนูไม่รู้ว่าบ่ออยู่ไหน ไว้เจอกันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมยังคงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับและเสียอื่นไม่ได้เลยถ้าเราไปที่ไหนเราก็ต้องอยากรู้ประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความเป็นมาของภูเก็ตนะเดี๋ยวเรา ก็จะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเขาว่ากันว่าเมืองภูเก็ตเป็นเมืองร้อยเรื่องเล่าร้อยตำนานวิธีการหาข้อมูลได้ดีที่สุดก็ Google เลยครับ วัดม่วงกุมารพัฒน์อยู่ในหมู่บ้านเหลียงตำบลเทพกระษัตรีอำเภอถลางเป็นวัดร้างอยู่ในความดูแลอ๋อเป็นวัดร้าง นี่เลย นี่ไง พระพุทธมณีศรีถลาง นี่คือพระพุทธมณีศรีถลางนะครับ เป็นนามพระราชทานหล่อจากดีบุกขนาดหน้าตัก109 นิ้วซึ่งประทับอยู่นอกวิหารใต้ต้นโพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารเสด็จมาเป็นองค์ประธานเทดีบุก
แร่ดีบุคืออะไรอ่ะ
แร่ ดีบุกอ่ะเขาเอาไว้ทำ อะไรนะ เดี๋ยวไปเปิด Google ก็เขาบอกว่าวัดเนี้ยไม่มีพระอยู่ไม่มีใครอยู่แต่เศียรพระที่เราเข้าไปเห็นข้างในอ่ะเขาบอกว่า มีวิญญาณพระที่อยู่ที่นี่คอยดูแลพื้นที่นี่อยู่
อ๋อ
แต่วัดนี้ก็เป็นเขตของพื้นที่วัดข้างหน้าเป็นวัดพระนางเขาก็ให้วัดพระนางคอยดูแลพื้นที่ตรงนี้แทน
แต่วัดม่วงไม่มีแล้ว
วัดเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของวัด ใช่ไหมแต่มันไม่มีวัดแล้ว
โอมากรมี
น่าจะเป็นเมื่อก่อนมีวัด
แล้วปออยู่ไหนล่ะคะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน
<laughs>
นี่ค่ะมันเขียนอยู่อันนะคะ
ก็มี Victory Memorial
ก็ใช่เหรอแต่มาม่าอยากเห็นปอ
มันไม่หาไม่เจออ่ะหนูไม่รู้ว่าบ่ออยู่ไหน
นี่เราเจอ คุณป้าที่ดูแลที่นี่นะครับ ผมอ่านในประวัติเขาบอกว่าจะมีบ่อที่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่
มีบ่อแช่ว่านกับ
ว่าน
บ่อน้ำมนต์
อ่าฮะ
ตอนนี้เหลืออยู่แต่บ่อน้ำมนต์อยู่ตรงนู้น
บ่อน้ำมนต์
เหลือบ่อเดียวคือบ่อนี้
บ่อนี้อันนี้คือบ่
บ่อน้ำมนต์
อน้ำมนต์
บ่อน้ำมนต์
บ่อนี้
บ่อนี้ยังมีเดี๋ยวนี้โห
อุ้ยก็ลึกนะ
ลึกบ่อนี้ทุกวันนี้นะยังมีคนมาเอาน้ำไปล้างของอยู่พวกที่โดนคุณใส่พวกใส่ดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางคนก็มาอาบตรงนี้บางคนก็เอาไปทำพิธี
ครับผม แล้วตัววัดไปไหนแล้วครับ
ตัววัดมันหมดแล้วอะลูกเพราะว่าที่มันหายไปประมาณ4 ไร่ เพราะที่วัดปกติมันต้อง6
อืม
ไร่ใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้ ตอนที่มาบูรณะมันก็เหลือเท่านี้ไปดูที่ตรงนู้นดีกว่า
อือฮึ ได้
คนที่เขารู้ว่าเขายังมาขออยู่
To set T.
ครับ
แต่ว่านั้นเขาต้องเตรียมที่ตักมาเอง
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนป้ามีไอ้นั้นให้มีเครื่องปั๊มน้ำแล้วมันหาย
มีแฟนไหม ยา
โดนขโมย
อะไรที่ทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แล้วตอนนี้ก็คือคนที่ดูแลก็คือวัดพระนางข้างนอก
มันเป็นธรณีสงฆ์อยู่ภายใต้การดูแลของวัดพนังสร้างแต่กลุ่มที่บูรณะคือมูลนิธิเขาเทพกษัตริย์ท้าวศรีสุนทร
อ่า อ๋อมีมูลนิธิดูแล
เป็นผู้ เป็นดูแลเป็นคนเป็นกลุ่มที่เข้ามาบูรณะ ดร.ยุวัฒน์ รุจิเมธีเป็นประธานมูลนิธิ
ครับ
จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเมื่อปี36 เริ่มบูรณะเมื่อปี38
อือฮึ ครับ แล้วอย่างนี้เราก็ต้องหาเงินมาช่วยสร้าง
เสร็ จใช่เสร็จแล้วอัญเชิญท่านขึ้น41 19 มกราคม41
อ่าฮะแล้วป้าดูแลยังไงอะที่นี่
ทำความสะอาดดูแลทั่วไปแขกไปไทยมาก็ต้อนรับแบบเนี้ย
อ๋อ
ทำคนเดียวแหละ
เดี๋ยวเรามีอีกที่หนึ่งที่เราน่าจะไป นะครับ มีพระสวยพระใหญ่สวยมาก
อยู่บนภูเขาใช่ไหม
อยู่บนภูเขาอยู่บนหน้า ภูเขาแล้วเขาบอกว่าเห็นวิ
อืม
วของเกาะภูเก็ต
โอเค
ค่ะ
ได้เดี๋ยวเราก็ต้องไปนะครับ
ฮัลโหล ตอนนี้มาถึงวัดพระใหญ่แล้วนะคะ พาไปดูวิวค่ะ
ไปชมวิว วิวมันสวยมากเลยแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมีเมฆอยู่
ลมมันแรงมากเลยค่ะ
ดูดิ มีทะเล มีภูเขา
เราต่อไปไปไหน
ไปกินข้าวกัน ใช่ไหม ไปกินข้าวที่ไหนแค่ไม่รู้แต่ว่าเราไปกินข้าว
ข้าวที่ไหน
บ้านอาจ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ โอเค
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแกงส้มยอดมะพร้าวที่สวนที่บ้านเลยอะค่ะผัดไทยนี่ต้องลองค่ะเพราะว่าเป็นสูตรโบราณของอาจ้อค่ะ หมี่กรอบของเรานี้ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านนะคะส่วนปลานี่ค่ะจะเป็นอันนี้ทอดสมุนไพรก็คือเป็น signature ของร้านเหมือนกันค่ะ มัสมั่นนี่เป็นสูตร โบราณนะคะซึ่งเป็นแบบว่าของครูคิดขึ้นมาเองค่ะก็จะคือรสชาติจะกลมกล่อมมาก
ส่วนใหญ่ก็คนไทยใช่ไหม
คนไทยด้วยค่ะ คนไทยด้วยแล้วก็ต่างชาติด้วย
แล้วต่างชาติเข้ามาไงครับ
ส่วนมากก็จะมาเป็นรถโรงแรมมาส่งอะค่ะบางท่านก็แบบว่าเช่ารถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เท่าที่สังเกตก็คือจะแบบเหมือนแบบคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มากับครอบครัว
อ๋อ
แต่ที่มาโปรโมทที่บ้านอาจ้อนี่รู้สึกจะเป็นมาจากดูไบค่ะแต่กลุ่มแรกๆเลยจะเป็นดูไบ
นี่คนดูไบ เขาห้ามกินอะไรห้ามกินเนื้อหรือห้ามกินหมู
กินได้นี่
ไม่กินหมูค่ะ
ไม่กินหมูใช่ไหม
กินได้เหรอ
ใช่ค่ะเมนูนั้นเขาบอกว่าห้ามมีหมูอะไรก็ได้ห้ามมีหมู แกงส้มเผ็ดไหมคะ
ตอนแรกไม่เผ็ดแต่มันหลังมันเผ็ด มันปลายลิ้นละ
เพราะว่าเราตำพริกสดใส่ไปด้วยอะค่ะเครื่องแกงครูทำเองเลยนะคะ
น้ำถึง
เราจะมีพ่อครัวแค่คนเดียวแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกมือ
โอ้
แล้วพ่อครัวไม่อยู่ครับทำไงสมมุติว่าเขาแบบไม่สบายนะ
ปกติเขาพักนอนอยู่นี่เลยอะค่ะ
อ๋อ
ต้องลุก
ห้ามป่วย
ไม่ แต่ถ้าไม่สบายอะค่ะก็จะเป็นแบบว่าเราก็จะทำแบบพวก อะไรที่มันทำสำเร็จไปแล้วค่ะแช่แข็งไว้อะ
อืม
แค่ใส่เนื้อสัตว์ผักลงไป
หืม กุ้งใหญ่นะคะ สั่งนะกุ้งใหญ่